หน้า 68 ค่ะ แบบฝึกหัดที่ 7 นะคะ เรื่องนักคิดสมองใส ข้อ 1 ค่ะ เขียนเลขในรูปดอกไม้ตามลำดับเรื่องนักคิดสมองใสนะคะ มาดูข้อความแรกที่ให้มาคือ เด็กฉีดน้ำ ถ้าเล่นทั้งวันก็ไม่ประหยัดน้ำนะสิ นี่หมดไปตั้งหลายขวดแล้ว ข้อความที่ 2 ค่ะ ทุกคนร้องเพลง ตบมือเป็นจังหวะ ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง ข้อความที่ 3 ในวันหยุดเด็กๆจะไปอ่านหนังสือที่บ้านของแต่ละคน ผลัดเปลี่ยนกันไป ข้อที่ 4 พี่จะทดลองทำให้น้ำมะนาวเปรี้ยวกลายเป็นน้ำมะนาวหวานได้ และข้อความที่ 5 ค่ะ เด็กดูโทรทัศน์รายการเด็กสมองใสหัวใจนักคิด เด็กดูโทรทัศน์รายการเด็กสมองใสหัวใจนักคิด นักเรียนลองจากที่นักเรียนอ่านมาแล้วใช่ไหมคะ เรื่องนักคิดสมองใส ทั้ง 5 ข้อความที่ให้มาเนี่ย ข้อความไหนที่เป็นลำดับที่ 1 เลยคะ ให้ใส่หมายเลขลงไปตรงดอกไม้นี้นะคะ อันดับแรกก็คือ นี่ค่ะครูขอใส่เลขไทยนะคะ นักเรียนใส่เลขไทยนะคะลูก ข้อความที่ 1 ก็คือในวันหยุดเด็กๆจะไปอ่านหนังสือที่บ้านของแต่ละคนผลัดเปลี่ยนกันไป และข้อความที่ 2 คือนี่ค่ะ เด็กดูโทรทัศน์รายการเด็กสมองใสหัวใจนักคิด และข้อความที่ 3 ได้แก่ นี่นะคะ ทุกคนร้องเพลงตบมือเป็นจังหวะฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง ข้อความที่ 4 คือข้างบนสุดเลย เด็กฉีดน้ำ ถ้าเล่นทั้งวันก็ไม่ประหยัดน้ำนะสิ นี่หมดไปตั้งหลายขวดแล้ว และสุดท้ายค่ะ อยู่นี่นะคะ ข้อความที่ 5 พี่จะทดลองทำให้น้ำมะนาวเปรี้ยวกลายเป็นน้ำมะนาวหวาน เรียงลำดับถูกไหมคะ จากเรื่องที่นักเรียนอ่าน ไปเจอกันในหน้าถัดไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ หน้าที่ 69 นะคะ ข้อที่ 2 สังเกตภาพและเขียนขั้นตอนการทดลองตามลำดับจากข้อความที่กำหนดให้ สังเกตภาพนะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่า ทดลองทำรุ้งกินน้ำ ข้อความให้มาว่า ยืนกลางแจ้งหันหลังให้ดวงอาทิตย์ ละอองน้ำกระทบกับแสงแดดกลายเป็นรุ้งเจ็ดสี ยกขวดน้ำสูงแล้วฉีดน้ำออกเป็นฝอย สุดท้ายค่ะนำน้ำใส่ขวดฉีดน้ำพรมผ้า มาดูสิคะ เอามาเรียงใหม่ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะนำน้ำใส่ขวดฉีดน้ำพรมผ้า ขั้นตอนที่ 2 คืออะไรคะ ยืนกลางแจ้งค่ะ ยืนกลางแจ้งค่ะ ยืนกลางแจ้ง หันหลัง ยืนกลางแจ้ง หันหลัง ให้ดวงอาทิตย์ ขั้นตอนที่ 3 ยกขวดค่ะ ยกขวดขึ้นสูงแล้วฉีดน้ำออกเป็นฝอย ยกขวดขึ้นสูง แล้วฉีดน้ำ ออกเป็นฝอย สุดท้ายค่ะ ละอองน้ำ ข้อความนี้นะคะ ละอองน้ำกระทบกับแสงอาทิตย์กลายเป็นรุ้งเจ็ดสี ละอองน้ำ กระทบกับ แสงแดด กลายเป็น รุ้ง เจ็ดสี ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ทดลองทำน้ำมะนาว ข้อความที่ให้คือเติมน้ำแข็ง ใช้ช้อนคน บีบมะนาวใส่ถ้วย เติมน้ำเชื่อมเหยาะเกลือ และใช้มีดผ่ามะนาว เขี่ยเมล็ดออกนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ให้มาแล้วนะคะ ใช้มีดผ่ามะนาว เขี่ยเมล็ดออกค่ะ มาดูขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ทำยังไงเอ่ย ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ บีบมะนาวใส่ถ้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 3 เติมน้ำเชื่อมเหยาะเกลือค่ะ ขั้นตอนที่ 4 เติมน้ำแข็ง และสุดท้าย ใช้ช้อนคนนะคะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการทดลอง ซึ่งเป็นการทดลองที่พี่ส้มปล่อยพาน้องๆเล่นนะคะ หน้าต่อไปเลยค่ะ หน้า 71 ค่ะ ข้อที่ 3 ตอบคำถามจากเรื่องนักคิดสมองใส ข้อที่ 1 ใครเป็นคนพูดข้อความนี้ โอ้โห รุ้งกินน้ำสวยจัง มีตั้งหลายสีแน่ คำตอบก็คือ น้องข้าวเม่าค่ะ คือคนพูดข้อความดังกล่าว ข้อที่ 2 ผู้พูดยืนอยู่ที่ไหนขณะมองเห็นรุ้งกินน้ำ คำตอบคือผู้พูดยืนอยู่ที่ นอกชานนะคะ ข้อที่ 3 รุ้งมีกี่สี มีสีอะไรบ้าง ตอบค่ะ รุ้งมี 7 สี ก็คือ สีม่วง สีคราม สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีแสดและสีแดงค่ะ เราจะท่องติดปากกันเลยนะคะว่า ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ทั้งหมด 7 สีค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ รุ้งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจะเกิดขึ้นหลังฝนตกเฉพาะเวลาใด รุ้งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจะเกิดขึ้นหลังฝนตกเฉพาะเวลา มีแสงแดดและเวลามีละอองน้ำค่ะ 72 ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ พี่ส้มปล่อยทดลองเรื่องใดบ้าง คำตอบก็คือ พี่ส้มปล่อยทดลองเรื่อง รุ้งกินน้ำค่ะ และเรื่องน้ำมะนาวเปรี้ยวกลายเป็นน้ำมะนาวหวานนะคะ ทั้งสองเรื่องเนี่ยสนุกง่ายและได้ความรู้มากนะคะ นักเรียนลองเอาไปทดลองดูนะคะ จะได้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มากขึ้นค่ะ มาดูข้อที่ 4 นะคะ โยงคำให้สัมพันธ์กันคุณครูขอย่อนิดนึงนะ โยงคำให้สัมพันธ์กันค่ะ นักวิทยาศาสตร์จะคู่กับอะไรคะ คู่กับการทดลองค่ะ มะนาวล่ะคะ เปรี้ยว น้ำเชื่อม หวานค่ะ รุ้งกินน้ำ เจ็ดสี และดวงอาทิตย์ คู่กับแสงแดดนะคะ เป็นการโยงคำสัมพันธ์กันนะคะ หน้า 73 นะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ เติมปริศนาคำทายลงในช่องว่างแล้วนำคำมาแต่งประโยคค่ะ อันแรกนะคะ ฉันคืออะไร เปิดไว้ฟังข่าว ดูภาพเรื่องราว ก้าวทันเหตุการณ์ ฉันคืออะไรคะ โทรทัศน์ค่ะ นักเรียนเขียนให้ถูกนะคะ เว้นตามช่องตรงนี้เลย ข้อต่อไปค่ะ ฉันคืออะไร พบได้บนฟ้า เจ็ดสีงามตา กายา โค้งยาว ฉันคือ รุ้ง กินน้ำค่ะ ข้อต่อไป ฉันคืออะไร ใครๆรู้จัก ส่องแสงร้อนนัก มักเห็นกลางวัน ฉันคือ ดวงอาทิตย์นะคะ ดวง จากเรื่องนี้จะเป็นดวงอาทิตย์นะคะลูก หรือบางคนจะตอบเป็นพระอาทิตย์